ถ้ามันมืดมนนัก เพื่อนสักคน คงช่วยให้เราตาสว่างได้ มีเพื่อนไว้ร่วมทุกข์ร่วมสุขก็คงดี จากลอตเต้เพื่อนคู่ปาก
ชีวิตหลากหลายลีลาในแต่ละวัน อ่อนโยน ตื่นเต้น เรียบง่าย โลดแล่นไปกับทุกจังหวะของชีวิตกับเดลี่ ความมั่นใจในทุกโอกาสทุกวัน เดลี่จากไทรอัมเราคือแฟชั่น
เสน่ห์ไม่มีวันหยุด เลอเวีย โรลออน
Imperial Sweet Time แครกเกอร์ไส้ครีมกลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นเลมอน กลิ่นวานิลา ช่วงเวลาของความสุข ช่วงเวลาของ Sweet Time Sweet Time Cracker ไส้ครีมจาก Imperial
ถ้าคุณคิดว่าผงซักฟอกไหนๆก็เหมือนกัน นั่นเพราะคุณยังไม่ได้ใช้ แอทแทค
แอทแทคเท่านั้นที่มีพลังไบโอแทคเม็ดสีฟ้าไบโอแทคแทรกลึกขจัดคราบสกปรกในทุกอนูเส้นใยผ้าได้หมดสิ้น
แอทแทคซักได้ขาวสะอาดกว่าจริงๆ ไม่ต้องขยี้ด้วย ลองสิคะ คุณจะรู้ถึงความแตกต่าง
แอทแทคเพียงช้อนเดียวผ้าขาวจนคุณตะลึง
ซักด้วยมือก็นุ่มมือดีค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องทำ
ทั้งแกงกะหรี่และแกงชูชีปลาแมคเคอเรล
เปิดครัวนิมิตอร่อยไม่ต้องคอย
แกงกระป๋องตราครัวนิมิต
Shower to shower คงความสดชื่นให้เธอเสมอ ให้เธอรู้สึกสดใส ให้โลกทั้งโลกดูสวยงาม ถ้าหากฉันวอนเธอให้อยู่ นานอีกหน่อยจะได้ ไหม
Shower to Shower คงความสดชื่นได้นานขึ้นอีก
เป็นหวัด นูต้าโคบรรเทาไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล นูต้าโคแผงสีเหลืองคาดแดง แผงละ สี่ เม็ดเป็นยาแผนปัจจุบันบรรจุเสร็จนูต้าโคของโอสถสภา นูต้าโค
ร้านขนมสดมันจับเชล
รถเพรสแอนโกหลากสีสี่แบบกดแล้วพุ่ง เพียงเติมฟอร์มูล่าเชลหรือซื้อน้ำมันเครื่องเฮลิกซ์แลกซื้อเพียง ยี่สิบห้า บาท วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ถ้าจะประหยัดอย่างนี้มันก็เกินไป ใส่ดาเต้สิ คุณภาพดีแต่ไม่แพงหรอกแถมเท่อย่าบอกใคร รวมญาติดาเต้อ้าวเต้กันกับไฟอ้างเป็นงี้ได้ไง อ๋อ รองเท้าดาเต้เท่ได้ทุกคน
สตีเวน สปิลเบิร์กและเซเมคิส ผู้กำกับมือทอง มอบให้ไมเคิลเจฟ็อกซ์พาคุณย้อนอดีตเหนือกาลเวลามันกว่าทุกตอน อย่าพลาดเจาะเวลาหาอดีตภาค สาม ตอนจบ เริ่ม สามสิบ มิถุนายนนี้ แมคคาน่าและโรงในเครือเมเจอร์
จะมัวแย่งบอลกันทำไม ซื้อโทรทัศน์สีโตชิบ้าบาซูก้าวันนี้ได้ฟุตบอลหนึ่งลูกฟรี ถ้าอยากได้ง่ายๆ อย่างนี้ต้องรีบหน่อย หมดเขต สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เท่านั้น
อีกครั้งในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ฟีฟ่ามั่นใจให้ฟูจิบันทึกภาพการแข่งขันฟุตบอลโลกอย่างเป็นทางการ ฟูจิเท่านั้นที่ฟีฟ่ามั่นใจ แล้วคุณล่ะมั่นใจหรือยัง
วิกศูนย์เจ็ดนำเสนอมหัศจรรย์ทางละครสำหรับอาทิตย์นี้เราให้ชมกันในตอนคลีโอพัตรา แต่ว่าภาคสองอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้เราเลื่อนเวลามาให้ชมเร็วขึ้น คือเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีวิกศูนย์เจ็ดคลีโอพัตราแต่ว่าภาคสอง